ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป.1 โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงเช้าของวันอังคารที่ 28 เดือนธันวาคม พศ 2564 นะคะ ในช่วงเช้านี้ คุณครูจะสอนหน้า 142 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ หน้า 142 ค่ะ Let's think คิดวิเคราะห์นะคะ เปิดกันหรือยัง ถ้าเปิดแล้วเราไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า 142 ค่ะ มาดูหัวข้อ Let's think นะคะ คิดวิเคราะห์ เขาบอกว่าระบายสีภาพและเขียนเติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ แล้วคัดตัวอักษรตามรอยประนะคะ ให้นักเรียนระบายสีก่อนนะคะ โอเค แล้วเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ นักเรียน อ่านตามคุณครูนะคะ I am Bobo อีกครั้งหนึ่งนะคะ I am Bobo ฉันคือโบโบนะคะ สุนัขตัวนี้คือโบโบนะคะนักเรียน Today is Sunday อ่านตามคุณครูค่ะ Today is Sunday อีกครั้งหนึ่งนะคะ Today is Sunday Today แปลว่าอะไรคะนักเรียน ครูสอนไปแล้วนะคะ แปลว่า วันนี้ค่ะ Sunday แปลว่าอะไรคะ คุณครูก็สอนไปแล้วนะ Sunday วันอาทิตย์ค่ะ Today is Sunday วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ มาดูบรรทัดต่อไปค่ะ It is my birthday อ่านตามคุณครูค่ะ It is my birthday. It is my birthday. It is my birthday. Birthday แปลว่าอะไรคะนักเรียน Birthday แปลว่าวันเกิดค่ะ เก่งมากค่ะ มันเป็นวันเกิดของฉัน โบโบบอกว่ามันเป็นวันเกิดของฉัน I am ฉันอายุ now แปลว่าตอนนี้ ตอนนี้ฉันอายุ อยากให้โบโบอายุเท่าไหร่ลูกเขียนไปตรงนี้เลยนะคะ ที่ป้ายแขวนคอของโบโบนะคะ ครูให้ไป 6 ปีนะคะ นักเรียนอาจจะเขียน 3 ปี 2 ปี 4 ปี ตัวเลขอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนชอบนะ แล้วก็เขียนตัวภาษาอังกฤษตรงนี้ค่ะ Six นะคะ เลข 6 ก็คือ six S I X six นะคะ I am six now อ่านตามคุณครูค่ะ I am six now อีกครั้งหนึ่งค่ะ I am six now ตอนนี้ฉันอายุ 6 ปีนะคะ โบโบอายุ 6 ปี แล้วลูกอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นประตรงนี้ด้วยนะคะ Today is Sunday แล้วก็ It is my birthday นี้นะ แล้วเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนมาดูหน้า 143 ค่ะ Extra Extra กิจกรรมเสริมทักษะนะคะ กิจกรรมเสริมทักษะ เขาบอกว่าระบายสีภาพ และร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday นะคะ ให้นักเรียนระบายภาพให้สวยนะคะ ในงาน Happy Birthday นะคะ ในงานวันเกิดนะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday to you dear, Happy birthday to you โอเค แล้วระบายสีให้สวยนะคะ ร้องเพลงกันได้ไหมคะ ฝึกร้องเพลงด้วยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้า 144 ค่ะ มาดูคำสั่งค่ะ ระบายสีบัตรอวยพรวันเกิด แล้วเขียนและเติมชื่อเพื่อนลงไปด้วยนะคะ มาอ่านคำนี้กันก่อนค่ะ Happy birthday อ่านตามคุณครูค่ะ Happy birthday Happy birthday นักเรียนรู้ไหมคะ Happy birthday แปลว่าอะไรคะ แปลว่า สุขสันต์วันเกิดค่ะ มาดู Happy birthday ข้างล่างกันนะคะ Happy birthday สองบรรทัดนี้ให้นักเรียนเขียนตามรอยประให้สวยนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ เขียนให้สวย แล้วตรงนี้เติมชื่อเพื่อนลงไปนะคะ เขาบอกว่า Happy birthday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  to ใครคะ ชื่อเพื่อนของเราเราอยากเติมชื่อเพื่อนคนไหนเราก็เขียนลงไปเลยนะคะ แล้วระบายสีให้สวยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้า 145 ค่ะ มาดูกิจกรรมที่ทำในวันเกิดกันนะคะ On birthday นะคะ กิจกรรมที่ทำในวันเกิดมีอะไรบ้าง ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพอะไรคะนักเรียน ภาพใช่แล้วค่ะ การทำบุญตักบาตรนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็ไปทำบุญตักบาตรก่อนนะคะ ในวันเกิดของเรานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะคะ ให้แก่ตัวเองนะ มาดูภาพที่2นะคะ การจัดงานวันเกิดภายในครอบครัวนะคะ ก็มีเค้กวันเกิดนะคะ มีเครื่องดื่ม มีอาหารนะคะ จัดกันในภายในครอบครัวนะคะ มาดูภาพที่3ค่ะ การให้ของขวัญวันเกิดนะคะ ภาพนี้ มาดูภาพที่4ค่ะ ถ้าเราโตแล้วนะคะ เราก็จะสามารถไปบริจาคเลือดได้นะคะ ในวันเกิดนะคะ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะ การปล่อยนกนะคะ ภาพนี้คือการปล่อยนกนะคะ เพื่อเป็นการทำบุญปล่อยนก นะคะ เพื่อความเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ เราก็สามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ อย่างเช่นไปวัด นะคะ เอาปิ่นโตไปวัด นะคะ หรือไปนั่งสมาธิสวดมนต์ในวันเกิดนะคะ หรือทำอะไรให้พ่อแม่ได้ชื่นใจนะคะ ไปกราบท่านหรือว่า บอกรักท่านก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยค่ะ มาดูงานที่นักเรียนจะต้องส่งคุณครูนะคะ งานที่1ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 142 143 และ 144 นะคะ ตามคลิปวิดีโอที่ครูได้อธิบายไว้แล้วนะคะ งานที่2ค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ บอกวันเกิดของตัวเองนะคะ ตัวอย่างค่ะ ครูจะถามว่า when is your birthday When is your birthday แปลว่าวันเกิดของหนูคือวันอะไรคะ ให้นักเรียนตอบมาแค่ประโยคเดียวนะคะ ครูจะทิ้งคำถามนี้ไว้ แล้วให้นักเรียนอัดคลิปแค่ประโยคเดียว ก็คือตอบว่าตัวเองเกิดวันอะไรนะคะ ก็คือถ้าเกิดวันจันทร์ให้นักเรียนพูดว่า My birthday is Monday My birthday is Monday นะคะ ถ้าเกิดวันอังคาร ให้นักเรียนพูดว่า My birthday is Tuesday My birthday is Tuesday นะคะ ตอบมาแค่ประโยคเดียวนะคะ ให้รู้ว่าหนูเกิดวันอะไรนะคะ ครูจะได้ทราบนะคะ ครูอยากให้นักเรียนส่งกันมาเยอะๆนะคะ ครูรัก ครูหวังดีนะคะ อยากให้หนูได้ฝึกอ่าน ฝึกพูด แล้วก็ฝึกออกเสียงนะคะ ไม่ใช่เขียนได้อย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่เท่าแต่เขียนได้อย่างเดียว เราต้องฝึกอ่าน ฝึกพูด ฝึกออกเสียงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ช่วงบ่าย สวัสดีค่ะ